โอเคครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง TMC นะครับผมวันนี้ผมก็จะมีเกมที่ผมเล่นมานานแล้วแหละแต่ยังไม่ได้ทำคลิปสักทีนะครับเพราะว่าเห็นคนอื่นทำมาเยอะแล้วนะครับผมนะก็คือเกมนี้เลยครับผม CryptoCars นะครับผมเดี๋ยวผมจะเข้าให้ดูนะนี่เลยนะครับผมเหรียญผมก็มีอยู่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะ <laughs> โอเคครับผมสำหรับเกมนี้นะครับผมก็มีลูกเล่นอะไรเยอะแยะนะครับผมซึ่งเกมนี้เมื่อก่อนก็เหมือนแบบจะง้องแง้งนะครับผมเหมือนจะแบบเว็บอะไรไก่ๆกากานะครับผมเมื่อก่อนนะแต่ทุกวันนี้ก็เขาเดฟพัฒนามาค่อนข้างที่จะดีนะครับผมเดี๋ยวผมจะเปิด roadmap ให้ดูนะว่ามันถึงมันถึงไหนกันแล้วนะครับผมอ่านี่ก็จะเป็น roadmap นะครับผมเดี๋ยวขอแปลภาษาให้ดูก่อนปั๊บอ่าไตรมาสที่หนึ่งนะครับผมเปิดมานะครับผมทำการวิจัยมาหลังจากนั้นวางขายอ่านะครับผมวางขายกล่องรถ เอ็น เอฟ ที นะครับผมช่วงไตรมาสที่สามนะแล้วก็ไตรมาสที่สี่นะครับผมลงรายการ ซี ซี Car บน เกต ไอ โอ นะครับผมแต่แต่ยังไม่ลงนะแต่ไปลงเอ่อ L Bank นะครับผม <laughs> เพิ่งลงมาไม่กี่วันนี้เองนะครับแล้วก็กล่องไอเทมก็มาแล้วนะครับผมอ่ากล่องไอเทมก็มาแล้วแล้วก็เหลือก็จะเหลือตัวนี้นะครับผมลงในกระดานเทรดแล้วก็เหลือแข่งแบบ พี วี พี นะครับผมอ๋อโห roadmap เขาไปไกลอยู่นะไปถึงไตรมาสไตรมาสที่หนึ่งปีหน้าเลยนะครับผมอ่าส่วน roadmap ก็จะประมาณนี้นะครับผมอ่า tokenomics นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมการจะจัดสรรปันส่วนของเขานะก็อยู่ประมาณนี้นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมผมก็จะพาทุกคนมาดูนะผมไม่รู้ว่าเข้าตอนนี้จะทันไหมนะครับก็คือรถมันราคาค่อนข้างแพงนะครับเนี่ยตอนนี้นะก็จะมีเอ่ออ๋อนี่ไงอันนี้คือโหมดเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะสายเกมคาเขาเรียกว่าคาแปดแปดแปดนะครับ <laughs> ก็คือแทงแทงแทงว่าฝั่งไหนจะยอดแทงน้อยสุดฝั่งนั้นจะเป็นคนฝั่งนั้นจะเป็นฝั่งที่ชนะนะโอเคมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับผมก็คืออ่าวิธีซื้อรถนะครับผมทำการล็อกอินผ่าน MetaMask แล้วก็ PancakeSwap ในการ swap เหรียญนู่นนี่นั่นมานะก็คือตัวนี้จะอยู่ใน chain อ่า Binance Smart Chain นะครับผมอ่าเหรียญก็เป็นเหรียญนี้เลยในนี้ผมมีอยู่สามร้อยห้าคาเห็นปะเนี่ยผมมีอยู่สามร้อยห้าคานะเออก็ไม่เยอะหรอกครับจำนวนแค่นี้ไม่เยอะหรอกโอเคเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาเริ่มแรกวิธีการเล่นกันเลยนะครับเข้ามาจะยังไม่มีรถเหมือนผมนะอ่าเข้ามาจะยังไม่มีรถเราก็มากดอ่า unbox new car นะครับผมก็คือซื้อกล่องนะครับผมในราคาหกร้อย หกร้อยคานะครับผมซึ่งตีเป็นเงินบาทนะครับผมก็อยู่ที่ ผมมีกราฟคาไว้อยู่นะ ตีเป็นเงินบาท ตอนนี้ก็อยู่ที่เอ่อ ตอนนี้ราคาร่วงลงมาค่อนข้างเยอะนะ หลังจากขึ้นไปทำ new high ใหม่แบบรุนแรงอ่ะทุกคน <laughs> ก็อยู่ประมาณคันละหมื่นสี่นะครับผม หมื่นสี่เนี่ย คันละหมื่นสี่นะ ซึ่งตอนที่ผมเข้าก็อยู่ประมาณคันละแปดพัน เก้าพันนะ ประมาณนั้นนะครับ ผมก็ได้ซื้อมาสองคันนะ โอเค หลังจากนั้นในกล่องสุ่มของเราจะมีโอกาส อ่า จะมีโอกาสได้รถแรนะครับผม สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็รถสามารถทำการซื้อขายเนี่ย sell ใน สิบห้า วันนะครับผม สิบห้า day นั่นเอง หลังจากที่เราซื้อมาแล้วเราจะอีก สิบห้า วันเราถึงจะขายได้นะครับผม อ่า ตัวนี้ก็คือ user หนึ่งจะสามารถเปิดได้สองคันนะครับผม หลังจากนั้นก็ต้องซื้อในตลาดนะครับผม ก็ตรงนี้ครับ Marketplace นะครับผม ตรงนี้เลย ซึ่งราคาเหรียญรถในตลาดก็ หกร้อยเจ็ดสิบ หกร้อยแปดสิบ นะ ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแข่งให้ดูนะครับผม ซึ่งวิธีการแข่งมันมีอยู่หลายวิธีมากนะครับผม ของผมก็เป็น Common Basic นะ เออ ไม่เคยได้ดวงดีอะไรกับเขาหรอก เออ นั่นแหละ ของผมก็จะเป็น เอ่อ หกสิบ น้ำมันจะมีอยู่ หกสิบ นะครับผม อ่า น้ำมัน หกสิบ ก็คือแข่งครั้งหนึ่งจะ แข่งครั้งหนึ่งมันจะต้องใช้น้ำมัน สิบห้า ต่อรอบนะครับผม ซึ่งหารออกมาแล้วก็คือ สี่ รอบต่อคันนะ มัน ผมจะกดสุ่มให้ทุกคนดูแล้วก็ ผมจะกดสุ่มให้ทุกคนดูแล้วก็ผมจะไปเล่นผ่าน มือถือนะครับผม แต่ผมจำลองในคอมพิวเตอร์นะ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นการเสียหนึ่งครั้งนะครับผม ตัวนี้ผมจะไม่ใช้เลยนะ เพราะว่าคนที่ใช้ก็คือคนที่แบบว่ามีรถ ห้าสิบหกสิบ คันอะไรเงี้ย ให้มากดมันก็อาจจะ ยุ่งยากนะครับ อาจจะเยอะ โอเค เราก็มากดสตาร์ทนะครับ หลังจากได้รถมาแล้ว ก็มากดสตาร์ท แล้วก็ พิมพ์ พิมพ์ไป พิมพ์ช้า อืม แค่นี้นะครับผม เป็นการสุ่มนะ อ่า เป็นการสุ่มว่าเราจะได้ที่ไหนนะครับผม อ่า ประมาณนี้จะมีอยู่ ห้า คันนะครับผมในการสุ่ม โอเค แล้วก็จากนั้นก็รอหลอดตรงนี้เต็มนะครับผม เอ้ย เอ้ย ยังไงล่ะ เรื่อง reward เรื่องละ เรื่องเหรียญนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะ ว่าได้อะไรยังไงนะครับ อ่า โห รอบนี้น่าจะได้ที่สี่นะครับผม อ๋อ ที่สี่ได้ สามจุดห้า คานะครับผม ผมจะมาเล่าให้ฟังนะ ที่หนึ่งจะได้ สิบ คานะครับผม ถ้าเป็นสุ่มแบบนี้นะ กดสุ่มแบบนี้ ที่หนึ่งจะได้ สิบ คา ที่สองได้ เจ็ดจุดห้า ที่สามได้ ห้า คา แล้วก็ที่สี่ได้ สามจุดห้า นะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมไปฝึกเล่นในคอมไปมันเล่น แล้วแต่คนถนัดเนาะ เออ แล้วแต่คนถนัด เดี๋ยวผมจะสุ่มอันนี้ให้ดูครั้งเดียวนะ เพราะว่าเสียดาย <laughs> เออ คือยังไงผมก็เล่นได้อยู่แล้วอะ ห้าคาอย่างน้อยอยู่แล้วอะ อืม เมื่อกี้มันได้น้อยไง โอเค หลังจากที่ผมจะมาเข้า อ่า BlueStacks นะครับผม ก็คือผมใช้โทรศัพท์ BlueStacks มันสา-สามารถทำให้เลือกรุ่นโทรศัพท์ได้ใช่ป่ะ ผมใช้ อ่า อาร์ โอ จี นะครับผม รุ่นที่แรงที่สุดใน BlueStacks แล้วนะ ก็คือแบบ เออ ดีที่สุดอะ อ่า โอเค โอเค คันนี้เราทำการสุ่มไปแล้ว คันนี้นะครับผมเนี่ย มันจะจะลดนะ โอเค แล้วผมจะลองขับคันนี้ให้ดู ก็ขอใช้สมาธินิดนึงนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวขอลองแป้นหน่อย โอเค ได้นะ โอเค มาดูกันนะครับผมว่าแข่งเองแล้วก็ หรือว่าแล้วกดแข่งนะ อันไหนจะได้เยอะกว่ากันนะ อ่า แข่งเอง กดเองอะ่ะ แล้วก็ให้ระบบสุ่มให้อ่ะ อันไหนจะได้ดีกว่ากัน ผมจะมาลองเล่นให้ทุกคนดูนะครับ ขอใช้สมาธินิดนึงนะ <laughs> โอเค กดสตาร์ท จากนั้นก็แตะหน้าจอแล้วก็เริ่มได้เลย ฟึบ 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 อืม อื้อหือ มันจะชนอย่างเดียวเลยวะรอดไหมเนี่ย รอดไหมเนี่ย ช้าไปว่ะทุกคน โอ้โห คืออะไรวะเนี่ย ในที่สี่ ได้ สามจุดห้า นะ แค่นี้ก็ได้ สามจุดห้า แล้วนะ เมื่อกี้ผมพลาดนะ ก็คือแบบอัดไปด้วยเว้ย มันไม่มีสมาธิอ่ะ เออ <laughs> แถไปเรื่อย โอเคเนี่ย มันจะลดลงไปอ่ะ สิบห้า นะ โอเค เดี๋ยวผมจะมาลองให้ดูเรื่อยๆนะ โอเค ไป ขอใช้สมาธินิดนึงนะ อาจจะมีเสียงปุ่มกดตัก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  โอ้โห ยากว่ะ โอ้ยากว่ะ ทำไมมันยากจังวะวันเนี้ย โอ้หลบเหรียญไปเรื่อยแล้ว เอามาตัดหน้ากันอย่างนี้ จะรอดเหรอครับ <laughs> เฮ้ย อุตส่าห์โม้ไว้เยอะใช่ไหม เล่นในคอม เล่นกดเองได้เยอะ อุตส่าห์โม้ไป ต้องเอาแล้ววะ มีแต่เงินทั้งนั้นนะเนี่ย เออ ไป อีกสักครั้งหนึ่ง รู้สึกว่ามันเล่นยากขึ้นวะ นิดเดียวอ่ะทุกคน ทำไมน่ะ เออ โอ้ นี่จะ สามจุดห้า ทุกอันไม่ได้นะ เออ รอบสุดท้ายแล้วทุกคน ทุกคนว่าผมจะได้ที่เท่าไหร่รอบเนี้ย หรือมันต้องบริหารนิ้วดีๆวะ อัดคลิปทีไรเป็นอย่างนี้ทุกทีนะครับ ตื่นเต้นชอบตื่นเต้นนะ ไป มา ตั้งใจละ ไป โหยากว่ะ โอ้ ดูดิ ดูดิ ขับรถไม่มีใบขับขี่ไอ้พวกเนี้ย หลบยังไง โอ้โหเสียวเด้ ปาด โอ้ไม่ต้องปาด โอ้จะให้หลบยังไงล่ะทุกคนดูดิ เออ โอเค เดี๋ยวผมจะไปดูว่าคันเมื่อกี้ผมได้เท่าไหร่นะ รู้สึกว่าจะได้ เอ่อ สามที่ <laughs> ที่สามเยอะมากนะ เอ้ย ได้สามเหรียญเยอะมากนะทุกคน ผมจะให้ดูว่าผมได้เท่าไหร่นะ ก็คือแบบเมื่อกี้ก็คือขี้เหร่ขี้เหร่จริงๆเลยนะ เนี่ย ผมได้ สามจุดห้า คา สี่ครั้งเลยนะ ก็คือทั้งหมด สิบสี่ คานะครับผม อ่า สิบสี่ คาเป็นเงินเท่าไหร่ ก็ลองคำนวณดู อ่า คาอยู่ไหน นี่ สิบสี่ คาเป็นเงินเท่าไหร่นะครับ ฟึบ สิบสี่ คาเป็นเงิน สามร้อย สามร้อยสามสิบ อ่ะ ตีเป็นเลขกลมๆ สามร้อยสามสิบ บาท เออ ต่อคันนะ อ่ะฮะ อันนี้คือขี้เหร่สุดๆเลยนะเมื่อกี้อะ <laughs> เอาจริงๆนะ ขี้เหร่สุดๆเลยเมื่อกี้อะ อืม นั่นแหละครับ เดี๋ยวผมจะมาสรุปอีกทีให้ดูนะครับ ตอนที่ผมเล่นจบแล้วนะ ว่าผมได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะ โอเค เหลือคันนี้เลยอีกสามครั้ง ขอตั้งใจนิดนึงนะ มันหักมาใส่อย่างนี้เลยอ่ะเออ คนดูดิ <laughs> จะได้ที่สี่ตลอดไม่ได้นะเว้ย ไปเอาใหม่เว้ย ขอแบบ โอ้โหฝั่งนั้นเหรียญเพียบ ไม่ไป โอ้โหมาเล่นอย่างนี้เลยเหรอเพื่อนโอ้ดูดิ ยี่สิบสองอีกแล้วอ่ะเออมันเล่นอย่างนี้กันเลยเหรอ <sighs> ท้อนะทุกคน <laughs> อีกรอบหนึ่งนะ ปกติผมได้วันละเป็นพันนะนะ พันกว่าเลยนะทุกคนเป็นพันกว่าเลยนะอัดคลิปปุ๊บตื่นเต้นเลยนะ เป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ เสียวๆว่ะรถลงเกิน โอ้โหหลบเหรียญเยอะ อือฮึ โอ้โหอย่างนี้ต้องชนอ่ะเออ คืออะไรเนี่ย <laughs> มันคืออะไรอะครับทุกคนผมอัดคลิปแล้วมันแบบ เออมันเป็นอะไรเนี่ย มีสองคันนะโอเคก็ปิดโปรแกรมไป นั้นเราจะมาคำนวณรายได้กันนะครับ รีเฟรชหน้านี้ก่อน โอเคจากนั้นก็มาเข้าที่คานะครับผมรถของเรานั่นแหละ อ่ามาดูคันคันนี้ผมนะคันที่ผมแข่งเมื่อกี้นะ มาดูกันว่าผมได้เท่าไหร่ สิบสี่คานะครับผมสิบสี่คาเนี่ย อันนี้คือของวันนี้นะเนี่ยวันที่หก เนี่ยได้สิบสี่คานะครับ มาดูคันนี้กัน คันนี้ก็อ่าสิบสี่หมดเลยว่ะสิบสี่คานะครับผม โอเคสิบสี่บวกสิบสี่เป็นยี่สิบแปดนะครับ ผมจะมาคำนวณรายได้ให้ดูนะอันนี้คือขี้เหร่สุดเลยนะเมื่อกี้ เอออะไรก็ไม่รู้ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดใช่ปะ ปึ๊บ เนี่ยก็คือขี้เหร่สุดๆเลยนะอันนี้คือสุดที่ไม่รู้จะสุดยังไงแล้วนะ เออผมได้หกร้อยหกสิบบาทนะครับผมต่อวันนะ อ่าประมาณนี้นะครับผมถ้าอันนี้เหรียญราคามันลงนะเนี่ยตอนแรกมันขึ้นไปเป็นสามสิบเลยนะ อ่า ผมจะได้ ยี่สิบสี่ เหรียญต่อวันนะครับผม ซึ่งขั้นต่ำก็อยู่ประมาณเท่าๆนี้เลยครับ ถ้าไม่ชนไม่อะไร มันจะมีรอบที่เราแบบไปชนคนอื่นตั้งแต่เริ่มเกมนะครับ อ่า หลักการเล่นนะครับผม ก็คือ อ่า ที่หนึ่งนะครับผม ที่หนึ่งอ่ะ เหรียญคามันจะอยู่ประมาณ อ่า สี่สิบหก นะครับผม ที่หนึ่งนะ อ่า เดี๋ยวผมขอดูอันนี้ก่อนแป๊บหนึ่ง อ่า ที่หนึ่งนะครับผม จะ ถ้าเราเล่นเองอะนะ ที่หนึ่งมันจะอยู่ ถ้าเราได้ห้าสิบเอ็ด เอ้ย ห้าสิบหก เหรียญขึ้นไปนะครับผม จะได้สิบคาเลยนะ ถ้าได้ที่สองนะครับผม ก็คือ สี่สิบเอ็ด ถึง ห้าสิบห้า ที่สามนะครับผม ห้าคาที่เราจะได้ก็คือเราต้องได้เหรียญในเกม หก เอ้ย ยี่สิบหก ถึง สี่สิบ แล้วก็ที่สี่ จะได้สามคา ต้องเก็บเหรียญในเกม สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบห้า นะครับผม ส่วน อ่า ไม่ได้อะไรเลยก็คือตั้งแต่ ศูนย์ ไปถึง สิบ นะ จะไม่ได้เหรียญคาเลย จะได้เป็น อี เอ็กซ์ พี แทนนะครับผม ในการอัพเลเวลรถนะ ก็ประมาณนี้นะครับผม ในการเล่นรถเกมคาของผมนะ ก็เห็นคนอื่นทำมาเยอะแล้ว ผมก็เลยไม่อยากจะทำนะครับ <laughs> อ่า นี่ก็เป็น Marketplace นะ แล้วก็ Car Workshop นะครับผม เนี่ย จะเป็น เอ่อ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ เขาเรียกอะไรอะ แบบโชว์รูมรถนะ แล้วแต่แต่ละประเทศนะครับผม แบงคอก บางกอกก็มีนะ เนี่ย กรุงเทพก็มีนะครับ ประเทศไทยนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม ซึ่งรายได้ของผมก็ประมาณ หกร้อย กว่า ประมาณ หกร้อยหกสิบ เออ ถ้า อันนี้คือขี้เหร่สุดๆแล้วนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูวันที่ผมได้แบบ วันไหนได้เยอะๆ ผมมีชนมีอะไรบ้างนะครับ ไม่ได้เหรียญก็มีนะ ปกติมันจะไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ นะทุกคน เออ นี่แบบได้น้อยอ่ะ ดูดิ ปกติมันจะไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ เลยนะ เนี่ย ยี่สิบ ขาผมได้แบบประมาณนี้ตลอดนะ เนี่ย อันนี้ ยี่สิบเอ็ด ขานะครับผม อันนี้ สิบเจ็ด อันนี้ สิบหก น้อยลง น้อยลง <laughs> อะไรวะ เนี่ย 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 ปกติผมจะได้ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ นะ เพราะว่าผมจะได้ อ่า ที่สอง เอ ที่สามขึ้นไปนะครับผม ก็คือแบบ ยี่สิบเอ็ด เหรียญ ยี่สิบหก เหรียญขึ้นไป จำไม่ผิดนะ ประมาณนั้น โอเคครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็เป็นเกมหนึ่งนะครับผมที่ผมเล่นอยู่นะ ซึ่งไอตัวนี้ก็รายได้ดีมากๆนะครับผม เกมไหนดีผมก็บอกว่าดี เกมไหนไม่ดีก็ว่าไม่ดีนะ ส่วนตัวผมคิดว่าเกมนี้ก็โอเคมากนะครับผม อ่า สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ให้ทายว่าจะเป็นเกมอะไรนะครับผม บ๊ายบาย